Welcome back to Luxury Auto วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในรถซีดานยอดนิยมตลอดกาลจากค่าย Honda รถที่ถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราในงบที่คุ้มค่า และครองใจผู้คนทั่วเอเชียมายาวนานหลายปี วันนี้มันกลับมาอีกครั้งกับโฉมใหม่หมดจด ที่ล้ำกว่าเดิมในทุกมิติกับ สองพันยี่สิบหก Honda City ใหม่ล่าสุด รถซีดานที่ไม่ได้แค่ประหยัดแต่ยังหรูเทคโนโลยีล้ำและขับสนุกกว่าที่เคยเป็นมา Honda City สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่หมดภายใต้แนวคิด Smart Elegance in Motion ที่ผสมผสานระหว่างความสง่างามความสปอร์ตและความฉลาดในการใช้งานอย่างลงตัว เส้นสายภายนอกถูกดีไซน์ให้ดูเฉียบคมและทันสมัยกว่ารุ่นก่อน กระจังหน้าใหม่ทรงหกเหลี่ยมแบบ Gloss Black พร้อมโลโก้ Honda โดดเด่นใจกลางฝากระโปรงหน้าถูกปรับให้มีมุมลาดต่ำเพิ่มอารมณ์สปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี Intelligent Vision มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ทรง L-shape ที่ดูหรูหราและมีเอกลักษณ์กันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมช่องดักลมและไฟตัดหมอกเลดเพิ่มความดุดันในสไตล์สปอร์ตล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่พร้อมเส้นข้างตัวรถที่ถูกออกแบบให้รับแสงและเงาได้สวยงามในทุกมุมมอง ด้านท้ายของ City สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่หมดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature Light Bar เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมเหมือนรถยุโรป ฝากระโปรงท้ายดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกแน่นและแข็งแรง พร้อมระบบเปิดปิดไฟฟ้าในรุ่นท็อปสุด ภายในห้องโดยสารคือจุดที่ Honda พัฒนาให้แตกต่างอย่างแท้จริงด้วยแนวคิด Love for Everyone ห้องโดยสารถูกตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เบาะหนังแท้สีทูโทนพร้อมตะเข็บด้ายแดงแบบสปอร์ตคอนโซลกลางใช้วัสดุsoft touch ทั้งหมดพร้อมตกแต่งด้วยลายเคฟลาร์คาร์บอนที่ให้ความรู้สึกทันสมัย หน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบ Floating Display รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง Honda Connect Voice Control ที่สามารถสั่งเปิดแอร์ เปิดกระจกหรือตรวจสอบสถานะรถได้ด้วยคำพูดเพียงคำเดียว พวงมาลัยหนังแท้แบบมัลติฟังก์ชันพร้อม Paddle Shift และระบบควบคุม Adaptive Cruise Control หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital Cluster ขนาด สิบจุดสอง นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน ทั้งโหมด Eco Power อัตราการใช้พลังงานและระบบเตือนความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ Honda City สองพันยี่สิบหก ยังคงมอบพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างที่สุดในคลาส โดยเฉพาะพื้นที่วางขาด้านหลังที่ถูกขยายเพิ่มอีก ยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมพนักพิงหลังที่ปรับเอนได้และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มความสบายทุกการเดินทาง ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ Dual Zone Climate Control พร้อมฟังก์ชันฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายในรุ่นสูงสุด ระบบเสียงระดับพรีเมียม แปด ลำโพงรอบคันให้เสียงคมชัดทุกระดับความเร็ว ด้านขุมพลัง Honda City สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC Gen สี่ รุ่นใหม่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองทันใจขึ้น ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตรและยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ในแบบฉบับ Honda แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือการเปิดตัวรุ่น Honda City E H E V Hybrid สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยี Hybrid Intelligent ไอ เอ็ม เอ็ม ดี รุ่นล่าสุดทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้แรงบิดสูงถึง สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ให้ความรู้สึกเร่งที่ทันใจและเงียบสนิทขณะขับในเมือง ระบบจะสลับระหว่างเครื่องยนต์และไฟฟ้าอัตโนมัติเพื่อให้ได้ทั้งความแรงและความประหยัดสูงสุด City Hybrid สองพันยี่สิบหก ยังสามารถขับในโหมดไฟฟ้าล้วน อี วี Mode ได้ในระยะทางประมาณ หกสิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองโดยไม่ปล่อยมลพิษ ขณะที่โหมดสปอร์ตจะเพิ่มการตอบสนองของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าให้เร้าใจยิ่งขึ้น ด้านระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่หมด โดยใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพิ่มความนุ่มและความมั่นคงขณะเข้าโค้ง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ Dual Pinion ให้ความแม่นยำและตอบสนองได้ทันใจขึ้น Honda City สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง Honda Sensing สามจุดศูนย์ ซึ่งรวมระบบช่วยขับที่ล้ำที่สุดในคลาส เช่น ระบบเบรกอัตโนมัติ Collision Mitigation Braking System ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนรถออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมภาพเสมือนใต้ท้องรถแบบ Rear View นอกจากนี้ยังมีระบบ Honda Smart Connect ที่ให้ผู้ใช้สามารถเช็คสถานะรถผ่านสมาร์ทโฟน สั่งล็อกปลดล็อกเปิดแอร์ หรือแม้แต่ดูตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ได้จากทุกที่ทั่วโลก สำหรับรุ่น Honda City สองพันยี่สิบหก Ruby จะมาพร้อมดีไซน์สปอร์ตพิเศษชุดแต่งรอบคันสีดำเงากระจังหน้าแบบ Mesh Gloss Black ล้ออัลลอย สิบแปด นิ้ว ดีไซน์ อาร์ เอส เบาะภายในสีดำเดินด้ายแดงพวงมาลัยทรง D-shape และระบบขับเคลื่อนไฮบริดสปอร์ตที่ให้แรงเร่งเต็มพลังในทุกจังหวะการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะใช้ขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัด Honda City ใหม่คันนี้ให้ความรู้สึกมั่นใจตลอดเส้นทาง เสียงเครื่องยนต์เงียบการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และระบบการสะเทือนตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลทุกจังหวะ ในด้านความประหยัดรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงสุดถึง สามสิบ กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดในคลาส ขณะที่การปล่อย ซี โอ สอง ต่ำกว่า เก้าสิบ กรัมต่อกิโลเมตร ช่วยให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและผ่านมาตรฐานยูโร หก ล่าสุด Honda City สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่รถที่ขับดีเท่านั้น แต่มันยังเป็นรถที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ใช้ ด้วยดีไซน์หรูเทคโนโลยีล้ำระบบความปลอดภัยครบ และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมาะกับทั้งวัยทำงานครอบครัว และคนที่ต้องการรถซีดานคุณภาพระดับพรีเมียม และนี่คือทั้งหมดจาก Luxury Auto ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ครบทั้งความสวย สมรรถนะและเทคโนโลยีสุดล้ำ สองพันยี่สิบหก Honda City คือคำตอบที่คุณรอคอย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รุ่นต่อไป แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ